เป็นแชมป์
แบมือนะอย่าเพิ่งกำ
ถ้าวันนี้สรุตเอาชนะวิทยาได้ถือว่าเก่ง
กำมือ
วิทยาน้อยครั้งที่จะแพ้ แชมป์สิบสมัย โอ้โห ร้องอู้เลย ไปได้ใช่ไหมยกหนึ่ง เอาละครับก็ถอดสร้อยออกก่อนเกะกะหนักชิบหายเลย หนักชิบหายเลยหนักจริงๆนะบางทีมันรำคาญเวลางัดรำคาญ ครับ ถามว่าวิทยานั้นเล่นเพาะกายมากี่ปีครับหกปีครับ
เอาขึ้นกำมือกำศอก
โอเคครับแผ่นหลังใหญ่มากครับลำแขนสิบแปดนิ้ว น้ำหนักเก้าสิบกิโลกรัมโอ้โหครับ ล้อเข้าไปเถอะ ล้อไปเถอะล้อยังไงก็ไม่ลงถ้าเอาชนะได้เก่งครับยอมแพ้ เจ้าการจับชูมือให้กับวิทยาแชมป์สิบสมัยครับ เวลานี้ไม่